สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ 9 มิถุนายน พศ 2564 นะคะ วันนี้วันอังคารสีชมพู เราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของฉันกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจำสัญลักษณ์ของตัวเองและเพื่อนๆได้หรือเปล่า เรามาดูที่ภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของใครคะ ต้นก้าวนั่นเอง ต่อไปสัญลักษณ์ที่2 ปลาโลมาสีฟ้าแสนสวย เป็นสัญลักษณ์ของใครคะ นอตค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของนอตนะคะ ภาพต่อไปเจ้ามดตัวจ้อยสีแดง เป็นสัญลักษณ์ของใครคะ ของไม้ ต่อไปเจ้าปูค่ะ กล้ามโตเลย เป็นสัญลักษณ์ของใครคะ โฟกัสนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไป เจ้ากวางตัวยาว เป็นสัญลักษณ์ของออก้านั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าแมวสีชมพูกำลังเล่นไหมพรมอยู่เลย เป็นสัญลักษณ์ของใครเอ่ย มาวินนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าไก่เอกอีเอกเอก เป็นของมาร์คค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป นกฮูก นกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของแอมค่ะ ต่อไปเจ้าปลาหมึกสีฟ้า หนวดยาวเลย เป็นสัญลักษณ์ของใครเอ่ย ข้าวหอมนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าแมวเหมียวลายจุด เป็นสัญลักษณ์ของใครคะ แฟรงค์นั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าม้าลายสีน้ำเงิน เป็นสัญลักษณ์ของใครเอ่ย การ์ตูนไงคะ สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าแกะ เจ้าแกะตัวสีเหลืองเลย เป็นสัญลักษณ์ของใครคะ เฟสนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไป เจ้าจระเข้ เจ้าจระเข้เป็นสัญลักษณ์ของน้องคุณ ต่อไปแมลงปอ ปีกสวยงาม เป็นสัญลักษณ์ของมีนา เด็กๆดูสัญลักษณ์ต่อไปกันเลยค่ะ เจ้าเสือหางยาว เป็นสัญลักษณ์ของ น้องล่ำซ้ำ เห็นไหมคะ ชูสัญลักษณ์ของตัวเองเลย ต่อไปเจ้านกกางปีกสวยงามเลย เป็นของใครคะ เป็นของป่องแป้งนั่นเอง ต่อไปสัญลักษณ์เจ้าช้างสีชมพู ยกขาด้วย เป็นสัญลักษณ์ของใครเอ่ย น้องออมสินนั่นเอง ต่อไปเจ้าม้าน้ำ เจ้าม้าน้ำเป็นสัญลักษณ์ของใครคะ ไททัน ต่อไปเจ้าผีเสื้อกางปีกสวยงามเลย เป็นของใครกันเอ่ย แพรวานั่นเองค่ะ เด็กๆมีสัญลักษณ์ประจำตัวกันทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสัญลักษณ์ประจำตัวมีไว้ทำอะไรบ้าง ไว้ที่เอี๊ยม นำสัญลักษณ์ติดไว้ที่หนังสือ นำสัญลักษณ์ติดไว้ที่กระเป๋า แต่ของโรงเรียนเราจะใช้เป็นถุงย่ามนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ติดไว้ที่ดินสอด้วย สัญลักษณ์ติดไว้ที่ผ้าขนหนู สัญลักษณ์ติดไว้ที่แก้วน้ำ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเครื่องใช้ประจำตัวที่เด็กๆมีอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เครื่องใช้ประจำตัวต่างๆ เด็กๆก็จะมีสัญลักษณ์ติดไว้ ว่าเราเป็นเจ้าของของสิ่งนั้นๆ เวลาติดสัญลักษณ์แล้วจะทำให้สิ่งของไม่ปะปนกัน รู้ว่าอันไหนเป็นของของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นแก้วน้ำ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ติด เด็กๆที่เป็นหวัดไปหยิบแก้วน้ำเพื่อนมาดื่ม เมื่อเพื่อนดื่มต่อก็จะทำให้ติดหวัดกันได้นะคะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น กระเป๋าย่ามของนักเรียน ถ้าเกิดไม่ปักสัญลักษณ์ เด็กๆจะหยิบกระเป๋าย่ามของตัวเองถูกไหมคะ ไม่มีทางหยิบถูกแน่ๆค่ะ ก็จะทำให้หยิบกระเป๋าสลับกัน จะเกิดความสับสนไปหมดเลยค่ะ ครูแอมได้ยกตัวอย่างประโยชน์ของสัญลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว การบ้านในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆหากระดาษ A4 มา1ใบ การบ้านชิ้นนี้ผู้ปกครองต้องช่วยเด็กๆด้วยนะคะ โดยวาดเป็น bubble map ตามภาพที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆบอกถึงประโยชน์ของสัญลักษณ์ประจำตัวว่ามีประโยชน์ยังไง แล้วผู้ปกครองเป็นผู้บันทึก และผู้ปกครองกับเด็กๆก็ร่วมตกแต่ง bubble map ให้สวยงามนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้การนับตัวเลขกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เปิดมาก็ไม่มีภาพอะไรให้เรานับเลยค่ะ ไม่มีภาพอะไรเลย ก็แทนด้วยเลข 0 อ่านว่า 0 ต่อไปค่ะ มีกล้วย 1 หวี 1 อ่านว่า 1 ต่อไปช่วยกันนับนะคะ 1 2 มีขอนไม้2ท่อน แทนด้วยเลข 2 อ่านว่า 2 ต่อไปค่ะ 1 2 3 มีใบไม้3ใบ เขียนแทนด้วยเลข 3 อ่านว่า 3 ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 มีกล้วย4หวี เขียนแทนด้วยเลข 4 อ่านว่า 4 ช่วยกันนับดังๆเลยค่ะ 1 2 3 4 5 มีกล้วย5หวี เขียนแทนด้วยเลข 5 อ่านว่า 5 นับต่อกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีขอนไม้6ท่อน เขียนแทนด้วยเลข 6 อ่านว่า 6 ช่วยครูแอมนับหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีขอนไม้7ท่อน เขียนแทนด้วยเลข 7 อ่านว่า 7 ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีใบไม้8ใบ เขียนแทนด้วยเลข 8 อ่านว่า 8 ต่อไปนะคะ ช่วยกันนับดังๆหน่อยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นับใบไม้ได้ 9 ใบ เขียนแทนด้วยเลข 9 อ่านว่า 9 สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ช่วยกันนับดังๆเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับกล้วยได้ 10 หวี เขียนแทนด้วยเลข 10 อ่านว่า 10 เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้สัญลักษณ์ประจำตัวกันไปแล้ว แล้วก็ได้ทบทวนเลข 1 ถึงเลข 10 ด้วยนะคะ วันนี้วันอังคารสีชมพู ให้เด็กๆดูตารางการทำชิ้นงาน แล้วทำในตารางแถบสีชมพูเท่านั้นนะคะ อย่าทำเกินนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย